สวัสดีครับผมสองนะครับวิศวะไฟฟ้าขอนแก่นรุ่นยี่สิบแปดวันนี้จะมาทำคลิปแนะนำสั้นๆนะครับตรงนี้ก็จะมีออนเซ็นร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีค่ายมวยข้างบนเชิญครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออนเซ็นนะเราก็จะมีออนเซ็นฝั่งชายฝั่งหญิงแล้วก็มีห้องออนเซ็น วี ไอ พี แล้วก็มีนวดสปาขัดผิวอโรมาตรงนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะมิราเอะนะครับที่นี่เราก็จะมีสองชั้นเป็นสไตล์แนวญี่ปุ่นโบราณนี่ชั้นหนึ่งเราดูชั้นหนึ่งก่อนตอนนี้เราก็มีรางวัล Best Sushi นะครับจาก Restaurant Guru นะเชิญ ครับอ่าเราจะเป็นที่นั่งเป็นหลุมนะตรงนี้เราก็ตกแต่งสไตล์เป็นญี่ปุ่นโบราณ ตรงนี้ก็จะมีเป็นครัวเย็นนะครับเชฟก็จะทำอาหารอยู่ข้างหลังเราตรงนี้สำหรับพี่ๆน้องๆวิศวะขอนแก่นนะครับถ้ามาที่ร้านเนี่ยบอกทางที่ร้านได้ว่าเป็นวิศวะขอนแก่นเป็นเพื่อนพี่สองเราจะมี welcome drink ให้นะ welcome drink เราเป็นสาเกญี่ปุ่นอันนี้จะเป็น welcome drink ของพี่นะจะมี welcome drink ให้แต่ว่าไม่ใช่ทั้งขวดนะกินไม่ไหวนะเมานะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนชั้นสอง ส่วนชั้นสองเนี่ยจะเปิดช่วงเย็นแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยชั้นสองก็เปิดกลางวันด้วย อันนี้ก็เป็นชั้นสองนะครับในชั้นสองก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าคล้ายๆกัน สวัสดีค่ะอ่าอันนี้ก็ชั้นสองมีโซนนี้เป็นโซนนั่งหลุมลูกค้าชอบนั่งโซนนี้เป็นพิเศษแล้วก็มีโซนนั่งหน้าบาร์อันนี้ก็เป็นนั่งโต๊ะนะครับแนวโซฟาที่ไฮไลท์เลยก็เป็นห้อง วี ไอ พี อ่าอันนี้เราเรียกว่าห้อง วี ไอ พี หนึ่งเข้ามาดูก็จะส่วนตัว private ห้องนี้จุได้สูงสุดสิบคนเราตกแต่งเองทั้งหมดออกแบบเองห้องนี้ปกติจะมีค่าบริการอยู่ห้าร้อยบาทถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าเป็นศิษย์เก่าวิศวะขอนแก่นไม่ต้องมีห้าร้อยบาทแต่ต้องโทรมาบอกก่อนไลน์มาบอกก็ได้อันนี้ห้องนี้อันนี้เรียกว่าห้อง วี สอง นี่ห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะจะเห็นไม้ไผ่อันนี้ก็นั่งได้เก้าคน เก้าคนสิบคนได้สิบเอ็ดคนก็ได้อ่าก็มีจอทีวีจอใหญ่ private ส่วนตัว นะครับเอ่อถ้าใช้ห้องนี้รู้สึกจะแปดร้อยบาทแต่ว่าเป็นศิษย์เก่าขอนแก่นก็ไม่ต้องจ่ายอันนี้อันนี้ห้องน้ำไม่รู้ห้องน้ำเฮ้ยมีเชฟทำอะไรหน่อยไหมโอเคโอเคโหมีจังหวะเทพเลยอ่าเดี๋ยวไปดูมวยครับชั้นสามตอนนี้น่าจะมีลูกค้าซ้อมมวยกันอยู่ ดูมวยครับสวัสดีครับ <laughs> ดีดีอ่านี่ครับนี่เป็นยิมมวยเป็นนักยิมมวยเป็นค่ายมวย นะนี่เราก็มีนักมวยส่งชกด้วยแล้วก็มีเทรนเนอร์ตอนนี้ก็เป็นคลาส private อันนี้ครูดำครูดำเนี่ยเป็นอดีตรองแชมป์มวยสากลโลกเลยนะครับมีคลิปหนึ่งครูดำเนี่ยชกคู่ต่อสู้คอเกือบหักด้วยหมัดหมัดเดียวโอ้โหอันนี้โหดจริง
โหดมาก
ฮะบนนี้เราจะเห็นวิวภูเขาอันนี้เป็นเขาอันนี้เป็นถนนข้าวหลามบนนี้อากาศจะดีมากเพราะลมเข้ามาทุกทิศทาง เออนี่นักมวยรถพ่วงรถพ่วงพุ่มพันม่วงตอนนี้รถพ่วงยางแตกอยู่ <laughs> ไม่ได้ชกมาปีกว่าแล้วนะ ครับที่นี่เราก็จะเป็นกึ่งกึ่ง complex ที่จะมีค่อนข้างครบนะร้านอาหารญี่ปุ่นค่ายมวยนวดออนเซ็นครับก็ที่นี่เราก็ทำมาประมาณ แปด ปีแล้วนะครับผมก็เป็นคนออกแบบมีความตั้งใจมากๆเลยที่ในในการทำซึ่งซึ่งอาชีพหลักจริงๆก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยี อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกที่เราทำมาคือมีความตั้งใจเป็นพิเศษเรียนเชิญนะครับถ้าใครแวะผ่านมาแถวนี้ถ้าติดขัดอะไรหรืออยากจะจัดอะไรเป็นพิเศษ ติดต่อส่วนตัวได้นะครับดูแลกันได้ครับขอบคุณครับ